เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ตอนที่ 5 โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
ให้ถือเอาซึ่งองคุณโสดาบันสี่ประการนี้ เมื่อเธอสามารถทำให้เขาเหล่านั้นเข้าถึงธรรมสี่ประการนี้ เรายังมองไม่เห็นการกระทำประโยชน์อันเลิศอื่นใดที่จะยิ่งกว่าการที่เธอได้นำพหุชน เข้าถึงธรรมสี่ประการนี้ เมื่อชนทั้งหลายเหล่านั้นเข้าถึงธรรมสี่ประการนี้ อวินิปาตธรรมโม เขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนที่จะบรรลุธรรมตรัสรู้ในเบื้องหน้า อย่างช้าที่สุดไม่เกิน7 ชาติ ความทุกข์ที่เขามีอยู่เท่าภูเขาหิมาลัย บัดนี้มันจะเหลืออยู่เท่าจอมปลวก ถ้าเขาเข้าถึงธรรมะสี่ประการนี้ ถ้าเขาจะเกิดอีก เขาก็จะไม่เกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีโอกาสตกนรกโกลังโกละจากตระกูลสู่ตระกูลจากมนุษย์ไปสวรรค์ หรืออินทรีย์เขากล้าขึ้นมาเอกพีชีเขาอาจจะย้อนมาเกิดในโลกนี้เพียงชาติเดียว อย่างนี้เพราะธรรมะสี่ประการนี้เป็นปฐมทัศน์แห่งพระนิพพาน เป็นประตูเป็นสะพานที่จะทอดไปสู่พระนิพพาน เพราะเหตุนั้น จึงปลุกเร้าระดมระดับธรรมอันนี้โสตปฏิยังคะหรือความเป็นโสดาบันบุคคลนั้นไม่ใช่เรื่องห่างไกล เกินที่จะเพ้อฝันและไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัว ท่านทั้งหลายอย่ากลัวเลยว่าเข้าถึงธรรมสี่ประการนี้จะเบื่อหน่ายการครองเรือน ในสมัยพุทธเจ้า บุคคลโสดาบันมีตัวอย่างให้เห็น พระเจ้าพิมพิสารก็ยังครองแผ่นดิน จำศีลอุโบสถเดือนละสี่ครั้ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีคนร่ำรวย ตั้งมั่นในโสตปฏิยังคะธรรมสี่ประการนี้แล้ว กลายเป็นเศรษฐีใจบุญ ตายจากความเป็นนายทุนหน้าเลือด เดี๋ยวนี้คนร่ำรวยมีเงินพันล้านหมื่นล้านในเมืองไทยมีหลายคน ถ้าเขาเข้าถึงธรรมเหล่านี้ เขาจะกลายเป็นเศรษฐีใจบุญ เขาจะล้มหายตายวับไปจากความเป็นนายทุนหน้าเลือด ถ้าคนยากจนมีธรรมะสี่ประการนี้แล้ว เขาจะกลายเป็นคนร่ำรวย อะทะลิโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตัง ชีวิตของเขาไม่ว่างเปล่า เขาไม่ใช่คนยากจน เขากลายเป็นคนร่ำรวย ด้วยความสุขพระพุทธเจ้าของเราจึงบอกว่า เยจะสัทธันจะสีลันจะ ปาซาทังธรรมทัสสนัง เตเวกาเลนปัจเจนติพมจริโยคทังสุขันติ บุคคลเหล่าใด เป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นอยู่ในศีลมากด้วยความเลื่อมใสมีปัญญาเห็นธรรมคือมีศรัทธามีศีลมีจาคะปัญญาธรรมสี่ประการนี้ เตเวกาเลนปัจเจนติ พมจริโยคทังสุขันติ เขาก็ได้บรรลุ สู่ความสุขอันยังลงสู่พรหมจรรย์ ยังลงสู่ศาสนายังลงสู่พรหมจรรย์ความสุขจะเกิดขึ้นจากพรหมจรรย์พรหมจรรย์นั้นไม่ได้หมายความว่าไปบวชเป็นโยมนี่ก็เป็นพรหมจรรย์พรหมะแปลว่าประเสริฐ จริยะการกระทำอันประเสริฐความสุขสงบเยือกเย็นอันเกิดจากการกระทำอันประเสริฐทางกายทางวาจาใจ ท่านอาจจะไม่รู้ว่าทำไมจึงมีความสุขมันเกิดจากคุณธรรม ท่านอาจจะมีความสุขกว่าเศรษฐีมีเงินเป็นพันล้านก็ได้ถ้าท่านมีธรรมะสี่ประการนี้ อาตมาจะขอเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังคงจะไม่เสียเวลามากนัก สมัยเมื่ออาตมา ได้เปลี่ยนใจมาศึกษาพุทธศาสนาแล้ว เลิกจากการนับถือคริสตศาสนาแล้ว จิตใจนี้รู้สึกว่ามันเป็นเองโดยธรรมชาติเกิดความเมตตาปราณี เห็นคนทุกคนยากกว่าตนนี้อยากช่วยเหลือไม่รู้เป็นอย่างไร เวลาได้ช่วยได้ทำแล้วมีความสุข วันหนึ่ง อาตมาขี่รถไปซื้อหมู ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อหมูกับเพื่อน ผ่านหมู่บ้านชาวกะเลิง พวกเราอาจจะไม่รู้จักเลยว่ากะเลิงคืออะไรจังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่มีคนหลายเผ่ามาก จึงเรียกว่าสกลสกลมาจากคำว่าทั้งหมด นครแปลว่าเมืองแปลว่า all everything city เมืองที่มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ศาสนาคริสต์ก็มีมากอันดับหนึ่งของประเทศไทย63เขตวิสัง มีชนเผ่ากะเลิงบนภูเขาพวกนี้ไม่ได้อยู่ในที่ราบ เขา บ้านเรือนเขายากจนมากครอบครัวเขา จะมีฝาไม้ไผ่ปูฟากไม้ไผ่เกือบทุกบ้านเลย เขาเลี้ยงหมูของเขาโดยเฉพาะไม่ใช่หมูแบบบ้านเราตัวสั้นๆหน้ายาวๆขาสั้นๆอาตมาเขาเรียกว่าหมูป่านั่นแหละเขาเลี้ยงแต่มันเป็นหมูบ้าน ก็พากันไปซื้อ ชาวกะเลิงเขายากจน นั่งขี่รถผ่านไปตอนเช้าเห็นเด็กคนหนึ่งแกยืน เนื้อตัวมอมแมมเด็กผู้หญิง เสื้อผ้าขาดมองเห็นเด็กเล็กๆคนหนึ่งอายุประมาณสักขวบ2 ขวบนอนร้องไห้เกลือกกลิ้งอยู่ในดินยันดินอยู่ ตั้งแต่ตอนเช้า อาตมาก็ผ่านไป ตอนเย็น กลับมาบ่าย 3 โมง นั่งรถ ขับรถผ่านไปก็เหลือบตาไปพบอีก พบอีก ก็ขี่รถไปขับรถไปเอง ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้ประมาณกิโลหนึ่งมีความคิดขึ้นมาว่า ทำไมเด็กคนนี้สองพี่น้องเนี่ยบ้านหลังน้อยๆมุงหญ้าปูฟากไม้ไผ่ มีฝาไม้ไผ่ ทำไมเขาร้องไห้ตั้งแต่เช้าอยู่ตรงนี้ พ่อแม่ก็ไม่เห็นพี่สาวทำไมไม่ประหลอกเอาน้องบ้าง เกิดความคิดสงสารขึ้นมา ก็ขับรถย้อนคืนมาก็มาถามนี่หนูหนู ทำไม ไม่ประหลอกเอาน้องบ้างให้น้องร้องไห้ตั้งแต่เช้าจนป่านนี้ ชาวกะเลิงเขาพูดสั้นๆ เขาบอกว่าทำยังไงมันก็ไม่หยุด ก็อย่างเงี้ย มันไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า แม่ไปขอทานยังไม่กลับมาแม่ไปขอข้าว ยังไม่กลับมาเขาจะต้องลงจากภูเขาไปอีก10 กิโล เอาของฝากจากภูเขาไปแลกข้าวจากที่ราบ เพื่อจะมาเลี้ยงลูกแล้วนะ ได้ยินอย่างเนี้ย น้ำตาตกในท้องนะ สงสาร เขาทุกข์เขายากป่านนี้ก็เอาเงิน20 บาทจากกระเป๋าหนูเอาไปซื้ออาหารมาให้น้องไป เด็กคนนี้ได้เงินวิ่งแจ้นเลย ไปซื้อข้าวเหนียวมาได้กระติบหนึ่งเบ้อเร่อเลย ปิ้งปลาอีก3 ตัว พอมาถึงนั่นเนี่ย ไม่ได้พูดอะไรเลยน้องมันหยุดร้องไห้ทันทีเลย ลุกขึ้นมาวิ่งมาหาพี่อยากกิน เห็นแล้วน้ำตาไหล น้ำตาไหลด้วยความดีใจด้วยนะด้วยความสงสารเขาด้วย เด็กคนนั้นเอาเงินมาคืนอาตมา15 บาทเขาซื้อ5 บาทสมัยก่อนนั่น5 บาทได้ตั้งเยอะเลย อาตมาก็เอาเงินคืน เอาไว้เถอะหนูเผื่อว่าแม่เธอกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ข้าวเลยสักปั้นเลยจากที่ราบ เธอจะได้ซื้อไว้ให้แม่กินด้วย เอาไว้เด็กนี้เขาไม่รู้จะขอบคุณดอก เด็กกระเลิงเหล่านั้นอาตมาก็ขับรถมาคนเดียวดีใจมาน้ำตาไหลอิ่มใจเป็นสุข เราก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นสุขเพราะอะไร ความสุขอันเกิดจากการกระทำคุณงามความดีนะที่พระพุทธเจ้าว่าพรหมจริโยคทังสุขันติบรรลุความสุขอันหยั่งลงสู่พรหมจรรย์ยังลงสู่การประพฤติอันประเสริฐตนเองก็มีความสุขเมื่ออาตมาไปอยู่ต่างประเทศ อาตมาติดคุก6 ครั้ง นี่คนขี้คุกนะ ไม่มีใครติดคุกเท่ากับอาตมา6 ครั้ง คุก VIP หน่อยคุกมันติดแอร์ปรับอากาศปูพรมในคุกเมืองนอก เพราะอะไรมีความสุขอยู่ในคุกจนน้ำตาไหล ความสุขเกิดจากอะไรอยู่ในคุกแต่คนอื่นติดคุกคงจะมีความสุขแต่อาตมามีความสุขใจ เพราะอะไร วันหนึ่งขับรถไป เห็นคนไทย นั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง อยู่ข้างทางอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีหนาม ในทะเลทราย เอ๊ะคนไทยหรือคนฟิลิปปินส์ว่านั่งร้องไห้ ก็ขับรถแวะเข้าไปจอดอาตมาก็ถามเป็นภาษาอังกฤษ What happened my friend คือเกิดความสงสารคนฟิลิปปินส์ก็คนเอเชียคนไทยก็คนเอเชียเพราะมันเหมือนกันคนไทยกับคนฟิลิปปินส์ ถ้าจะเอาถามเป็นภาษาไทยมันพูดเป็นภาษาอังกฤษก็เลยถามเป็นภาษาอังกฤษว่า What happened my friend Maybe I can help you something บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเพื่อน บางทีฉันอาจจะช่วยเหลือได้ คนนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องเขาก็บอกว่าผมเป็นคนไทย อ้าวคนไทยหรือผมก็เป็นคนไทยเหมือนกันเขาก็ดีใจ ทำไมต้องมาร้องห่มร้องไห้แล้วพี่เป็นทุกข์อะไร เขาเล่าให้ฟังว่าถูกบริษัทส่งมาแล้วทำงาน6 เดือนแล้วไม่เคยได้เงินเลย อยู่กันเหมือนหมูเหมือนหมาคนไทยในเนี่ย 30-40 คน เกิดความสงสารพาไปดูหน่อยไป เขานั่งรถอาตมาก็ไปดูสงสารไปซื้อข้าวสารมา5 กระสอบ พากันหุงกินนะ ซื้ออาหารให้กิน หุงกินนะผมจะพยายามหาทางช่วยเหลือถ้ามีโอกาส บางคนก็อยากจะผูกคอตายแล้วไรนาสาโทหมดแล้วลูกเมียอยู่ทางบ้านเขียนจดหมายมาพ่อไปจำนอง ในที่สุด อาตมาก็ทำเรื่องเขียนขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วไปให้เพื่อนชาวแขกปาเลสไตน์แปล เป็นภาษาแขก แล้วก็เอาไปยื่นเรื่องฟ้อง complain ร้องทุกข์กับเจ้าเมือง ภาษาแขกก็เรียกว่าอาเมีย มักตับอาเมียภาษาอาหรับนะ บ้านของเจ้าเมือง เจ้าเมืองดีเอามากๆเลย เรียกพบทันทีเลยอาตมาก็ไปเป็นล่ามไปแปลไปอะไรต่อเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นทำงานได้ผล เจ้าเมืองบังคับเลยให้จ่ายเงินเขาให้หมดอย่าไปโกงเขา จ่ายเสร็จแล้วก็ถามจะอยู่หรือจะกลับคนไทยทุกคนเสียขวัญที่อยู่นั้นบอกขอกลับ อาตมาก็แปลเพราะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อาหรับไม่ได้ อาตมาก็แปลให้ฟังว่าเขาไม่อยากอยู่ทุกคนเขาจะกลับเจ้าเมืองบังคับให้ซื้อตั๋วเครื่องบินส่งเขากลับ คนเหล่านั้น ไม่รู้เขาดีใจเขาภูมิใจเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นอาตมาก็ร้องไห้เหมือนกัน ร้องไห้ดีใจ มีความสุขได้ช่วยเพื่อน เสร็จแล้วเขาเอาเงินให้เนี่ย ไม่นับดอกคือไม่เอาเลยสักบาท เขาได้เงินกันคนละหลายหมื่นเหมือนกันเขาให้อาตมาเนี่ยคนละพันคนละมากกว่าพันก็มี ไม่เอาเลยสักบาทเพื่อนเอ้ยเอากลับไปเถอะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียพัดภาคบ้านเมืองมาลำบากแล้วผมมีอยู่มีกินผมมีเงินเดือนดีใจมากที่ได้ช่วยทุกคนในร้องห่มร้องไห้ดีใจกลับไปเมืองไทยแล้วให้ไปเยี่ยมตรงโน้นตรงนี้ไม่เคยไป ไม่เคยคิดถึงสิ่งเหล่านั้นคิดถึงแต่ว่าช่วยได้และดีใจ หลังจากนั้นคนไทยทุกอย่างในที่ต่างๆพวกนี้บอก มาหาอาตมาบ่อยๆเรื่องของเรื่องก็เลยต้องฟ้องต้องต่อสู้ทีนี้แขกก็ฉลาดขึ้น ฟีวาฮัตไทยแลนด์ดิมีคนไทยคนเดียวเท่านั้นเขาว่า ฟีคลัมอาราบิกตีแกพูดภาษาอาหรับเก่งมากคนเดียวเกิดเรื่องเกิดราวมีได้หมอนี่ชื่อว่าสมภพเขาบอกไปแจ้งตำรวจจับหัวมัน ในที่สุดพอมีเรื่องปั๊บจะขึ้นศาลขึ้นลงจะแปลพรุ่งนี้ อาตมาต้องไปแปลให้เขา ตำรวจมาจับเราเร็ว เพราะนายจ้างไปแจ้งว่าเราไปยุยงให้คนเขาจด หวอมาเลยวู้จับเข้าคุกคนจับลูกเดียว complain ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ อินตาลาเซมมาฟีคลัมก็บอกคุณไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ว่าลาเซมฟีลัวสเยนดะฮีนไปคุกเดี๋ยวนี้เขาว่าถือไม้ตะบองใส่หัวเราด้วย ก็ต้องรีบไปไม่ต้องพูดเข้าคุก นอนอยู่ในคุกก็ดีใจ ดีใจว่าเราไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไร เราช่วยเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายของเราพอเวลาเข้าไปสอบสวนเราไม่มีความผิดเอาแขกมาคืนเข้าคุก แล้วก็ชนะความส่งคนพวกนี้กลับบ้าน ทำอย่างนี้ติดคุกอย่างนี้มาถึง6 ครั้ง ติดคุกเพื่อการกุศลเคยมีไหมท่านทั้งหลายเคยแต่เดินการกุศลวันนี้นั่งฟังเทศเพื่อการกุศล อาตมาก็มาแสดงธรรมเพื่อการกุศลแล้วเคยติดคุกเพื่อการกุศลความสุขจะเกิดขึ้นได้แม้แต่อยู่ในคุกในตารางถ้าหากเรากระทำคุณงามความดีศรัทธาศีลจาคะปัญญาทำสี่ประการนี้เป็นปฐมทัศน์แห่งพระนิพพาน พี่น้องทั้งหลายท่านสาธุชนทั้งหลาย เป็นสิ่งที่น่าคิดมากว่าพวกเราเกิดมาแล้วเนี่ย ตาไม่บอดหูไม่หนวกไม่ง่อยเปี้ยเสียขาไม่เป็นคนพิกลพิการกายไม่วิปริตจิตไม่วิปลาส ถือว่ามีบุญมากที่สุดนะท่านอย่าได้น้อยอกน้อยใจพระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าอินทริยานิอเวกลตาทุลภาโลกสมิงท่านทั้งหลายมีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวกนั้นนับว่าเป็นบุญ เมื่อเป็นบุญแล้วทำอย่างไร พี่น้องอยู่ทางภาคกลางเคยเห็นเขาไปต่อนกเขาไหม เวลาเขาอยากได้นกเขาเขาเอานกเขาไปต่อเอานกเขา เขาจึงได้นกเขา ไม่ใช่ว่าเอานกกาเหว่าไปต่อเอานกเขา ไม่ใช่เอานกเอี้ยงไปต่อเอานกกาเหว่า เขาเอานกเป้าไปต่อเอานกเป้าจึงได้นกเป้า พระพุทธเจ้าท่านสอนคนที่เกิดมาตาไม่บอดหูไม่หนวกมีบ้านอยู่อู่นอนได้พบศาสนาของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐนั้นถือว่ามีบุญเมื่อมีบุญแล้วทำอย่างไร เอาบุญไปต่อเอาบุญเหมือนเอานกไปต่อนกปุญเยนะปุญญังสังสันทมานามหัพพราโหติ สืบต่อบุญนั้นด้วยบุญ ย่อมได้ผลมากมีอานิสงส์มากภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านเล่าวันหนึ่ง ท่านเล่าภิกษุทั้งหลายเปรียบเสมือน มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง100 ปี เต่าตัวนั้นจึงจะโผล่หัวขึ้นมาในทะเลทั้งตาบอดด้วย ในทะเลนั้นมีบ่วงอันหนึ่งอยู่ในทะเล ลมพัดมาทางตะวันออกมันก็ถูกคลื่นซัดไปตะวันตกมาทางตะวันตกมันก็ถูกซัดมาทางตะวันออก บ่วงอันนั้นอันเดียวลอยอยู่ในทะเลเคว้งคว้างตามกระแสคลื่นล่วงระยะ100 ปี เต่าตาบอดตัวหนึ่งจึงโผล่หัวขึ้นมา ครั้งหนึ่ง จะมีโอกาสบ้างไหมเต่าตาบอดตัวนั้นจะเอาหัวสวมเข้าไปในบ่วงนั้น ภิกษุทั้งหลายบอกว่ายากมากพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญเพราะว่า100 ปีจึงขึ้นมาถ้าขึ้นทุกวันก็อาจจะใกล้ความจริง พระพุทธเจ้าของเราท่านก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาจจะมีบ้างเป็นบางคราวที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะเอาหัว สวมเข้ามาในบ่วงนั้นจะมีบ้าง ฉันใดการเกิดมาในโลกเป็นมนุษย์นั้นก็ยากเย็นแสนเข็ญถึงขนาดนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะเอาหัวโผล่ขึ้นมาล่วงระยะ100 ปี100 ปีสวมเข้าไปในบ่วงนั้นได้ครั้งหนึ่ง ยังจะง่ายกว่าคนบาป คนพาลที่เกิดมาในโลกนี้แล้วไม่กระทำคุณงามความดี จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก ท่านทั้งหลายช่วยฟังให้ดีนะ คนที่เกิดมาในโลกนี้ยากยากยากยิ่งกว่าอันนั้น หลังจากนั้นท่านบอกว่าคนพาล จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดตัวนั้น จะได้เอาหัวโผล่เข้ามาในบ่วงนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะในหมู่คนพาลไม่มีการปฏิบัติธรรม นัตถิสมจริยาธรรมจริยาปุญญกิริยากุศลกิริยา อัญญมัญญขาธิกา เพราะในหมู่คนพาลไม่มีการปฏิบัติธรรมเหมือนพวกเราสมจริยาไม่มีการปฏิบัติเพื่อสงบธรรมจริยาไม่มีการปฏิบัติตามธรรม กุศลกิริยาปุญญกิริยาเขาไม่มีการทำบุญทำกุศล อัญญมัญญสาธิกานอกจากเบียดเบียนกินอยู่ซึ่งกันและกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อคนพาลเกิดมาในโลกนี้แล้ว เขาไม่ตาบอดเขาไม่หูหนวก แต่เขาก็เหมือนคนตาบอดหูหนวกมีตาก็ไม่ดูสิ่งที่ดีงามมีหูก็ไม่เงี่ยฟังสิ่งที่ดีที่งามเขาประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจเมื่อเขาตายจากมนุษย์นั้นแล้วเขาตกในนรก เมื่อพ้นจากนรกแล้ว คนพาลเหล่านั้นก็มาเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์บางชนิดมีหญ้าเป็นอาหารเยเตสัตตาตินนะภักขาเยเตสัตตาคูทภักขาสัตว์บางชนิด มีหญ้าเป็นอาหารบางชนิดมีคูถเป็นอาหาร บางชนิดเกิดในที่มืดแก่ในที่มืดตายในที่มืดบางชนิดเกิดในน้ำแก่ในน้ำตายในน้ำบางชนิดเกิดในของเน่าแก่ในของเน่าตายในของเน่าที่แท้ก็คือคนพาลนี้เองเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วทำบาปเพราะปากและท้อง เพราะติดรสแห่งอาหารจึงทำบาปเพราะปากและท้องไม่ประพฤติธรรมไม่ปฏิบัติธรรม เขาจึงต้องมาเกิดเป็นสัตว์กินหญ้าเกิดเป็นสัตว์กินคูถเกิดเป็นสัตว์ในที่มืดในน้ำในที่เปียกแฉะเน่าเหม็นเมื่อคนพาลพ้นจากกำเนิดสัตว์เหล่านี้มาเกิดเป็นคน ก็เป็นคนทุกข์ยากลำบากเป็นช่างจักสานเป็นพาลล่าเนื้อเทอยากเยื่อ ยากจนขอทานเป็นกายวิปริตจิตวิปลาสหรือมีร่างกายสมบูรณ์ก็มีผิวพรรณน่าเกลียดน่าชังอาภัพคับแค้นฝืดเคืองข้าวน้ำโภชนะอาหารคนพาลเหล่านี้เมื่อเขาเกิดมาเป็นคนจน เขาก็วนไปสู่กรรมลามกอีกปาเปนะปาปังสังสันทมานาเขาก็เอาบาปเก่านี้ไปต่อเอาบาปใหม่เรียกว่าเอาบาปต่อบาปส่วนบัณฑิตนั้นเกิดมาแล้วนอกจากพ้นจากสวรรค์บุญเขาเหลือน้อยมาเกิดเป็นมนุษย์ตาไม่บอดหูไม่หนวกหลังจากนั้นเขามีพออยู่พอกินเขาเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกายวาจาใจปุญเยนะปุญญังสังสันธมานาสืบต่อบุญด้วยบุญเขาเอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่ย่อมได้บุญมากได้กุศลมาก พวกเรามีบุญเก่าแล้วเอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่คนบาปคนยากคนจนแล้วก็ยิ่งเวียนไปสู่กรรมอันบาปอาตมาสังเกตพระพุทธเจ้าท่านเข้าใจพูด ถ้าโยมยังข้องใจอยู่สักนิดหนึ่งมีโอกาสไปเปิดพระไตรปิฎกอุปริปันธาตมัชฌิมนิกายเล่มที่14ภาละบัณฑิตสูตรภาละบัณฑิตสูตรท่านจะหาได้ง่าย ภาละบัณฑิตสูตรเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้คนบาปก็เอาบาปไปต่อบาปที่วัดอาตมานะ เราตื่นกันมาตั้งแต่ตีสองมานั่งสมาธิกันเนี่ยจนถึงตีสี่อาตมาจะแสดงธรรมหรือตีห้าแล้วแผ่จิตเมตตาจิตใจแจ่มใสเบิกบานเหมือนน้ำค้างบนใบหญ้าอุ้มบาตรสัญจรเข้าไปสู่หมู่บ้าน ในขณะเดียวกันที่เราตื่นมาตีสองเนี่ย ญาติโยมมาจำศีลตื่นตีสองมานั่งสมาธิด้วยกัน พวกหนึ่งเขาก็ตื่นตีสองเหมือนกันเอาโคมติดหน้าผาก ส่องไฟถือฉมวกยาวๆ เขาก็ตื่นมาทำบาปตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเหมือนกันไปหาแทงปูแทงปลายิงนกแทงกบแทงเขียด อาตมาว่าพวกนี้เอาบุญมาต่อบุญแต่พวกนั้นเอาบาปไปต่อบาปพระพุทธเจ้าว่าเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ฝืดเคืองหากินลำบากหายากขาดแคลนข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะเมื่อเป็นคนจนแล้วก็วนมาสู่กรรมอันลามกด้วยการเอาบาปมาต่อบาป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฟังให้ดีโยมทั้งหลายเวลาเราเหลืออีก2 นาที ถ้าท่านทั้งหลายอยากสะเดาะเคราะห์ แต่ก่อนท่านทั้งหลายคงจะเคยคิดว่าตนเองเป็นเคราะห์จะสะเดาะเคราะห์ เปิดสูตรนี้แหละที่บอกมานี้ สูตรสะเดาะเคราะห์หลัก พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพาลนั้นเกิดมาแล้ว ยากจนเหมือนนักการพนันพ่ายแพ้เสียการพนันเสียทรัพย์สมบัติหมดข้าวหมดของหมดเงินหมดทองเสียลูกเสียเมียหมดเนื้อหมดตัว นั้นเป็นข่าวเคราะห์ร้ายของนักเล่นการพนัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการที่นักเล่นการพนันเคราะห์ร้าย หมดลูกหมดเมียเสียลูกเสียเมียเสียข้าวของเงินทองหมดบ้านหมดเรือนหมดไร่หมดนา นั่นยังเป็นเคราะห์น้อย แท้จริงท่านว่าอย่างนี้เคราะห์อันใหญ่หลวง แท้จริงเคราะห์อันใหญ่หลวงท่านว่าอย่างนี้ อัตถโคอายะเมวะ มหันตโรกาลิกโหโสภาโลกายทุจริตังวาจายะมานาซาทุจริตังกริตวา แท้ที่จริงเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงนั้นคือความที่คนโง่คนพาลทั้งหลายคิดผิดพูดผิดทำผิดได้ทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาจึงต้องเวียนไปสู่กรรมอันลามกนั้นเป็นเคราะห์อันยิ่งใหญ่กว่าเคราะห์ทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายต้องการจะสะเดาะเคราะห์ ท่านจงสะเดาะความคิดชั่ว การกระทำชั่วฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักเล็กขโมยน้อยนอกอกนอกใจสามีภรรยาคำพูดคำจาที่เป็นโทษการเสพการดื่มเครื่องดองของเมา สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าว่านั่นแหละเป็นยอดแห่งเคราะห์อันยิ่งใหญ่มหันตโรกลิขโหโสภาเล เป็นเคราะห์อันใหญ่หลวงที่สุดในบรรดาเคราะห์ทั้งหลายถ้าอยากสะเดาะเคราะห์ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมาให้พระสงฆ์องค์เจ้าเสกเป่าสะเดาะให้สักบาทนะสะเดาะเคราะห์ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เป็นอันว่าวันนี้คงไม่ได้ละเอียดเจาะลงไปทุกขั้นตอนแห่งโสตปฏิยังคธรรม 4:40 น.ก็สมบูรณ์ได้ที่ผ่านมา1 นาทีแล้วอาตมาเห็นที่จะต้อง ยุติการกล่าวธรรมิกถาลงเพียงเท่านี้รัตนตยานุภาเวนะอนุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยาเตสสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย กตปุญญานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งบุญญาบารมีคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้เก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดเป็นพุ่มเป็นพวงมาแห่งอริยไญยธรรม ด้วยการกระทำการพูดการคิดอันดีงามถูกต้องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันและจะทำต่อไป จงเป็นภารวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งท่านทั้งหลายให้ประสบแต่ความสุขความเจริญหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักอันอบอุ่นในครอบครัวในสังคมในสายงานสุดท้ายไซ พระธรรมอันประเสริฐของพระศาสดาศรัทธาศีลจาคะปัญญา จงหยั่งรากฝังลึกสู่ก้นบึงแห่งหัวใจพี่น้องทั้งหลายอย่าง่อนแง่นคลอนแคลนมีแต่จิตใจอันสะอาดสว่างสงบ คบแต่ความบริสุทธิ์และสดใสเสกชีวิตของท่านให้สว่างไสวโชติช่วงดังดวงไฟ ส่องทางชีวิตไปจนถึงซึ่งความดับลงแห่งความทุกข์ ปัญหาในชีวิตปัญหาในครอบครัวปัญหาในหัวใจ จงหมดไปสิ้นไปด้วยอานุภาพแห่งธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ